สรุปว่าแม่หน่อยอาบน้ำแล้วๆนะคะ
สู้ตายค่ะสู้กับหนาว
อืมแต่ยังมีชีวิตรอดออกมาได้แต่ว่าพี่หมอน
สู้กับน้ำ
ต่อคิว
สับบับบับอยู่
พี่หมอนก็สิอาบอยู่
นี่เด็ก
อาบอยู่อาบอยู่นี่ละต่อคิวอยู่นี่ละสิอาบอยู่
อย่าเบิ่งสิไปเล่นไก่น้ำ
เรียนไก่จังเด เห็นแม่หน่อยเขียนคิวเหรออยากแต่งหน้าแล้วจะไปอาบน้ำ หนึ่งพันหกสิบเก้าบาท
ก็บ่จ่ายไปก่อน มาเอาน้ำข่อย จะหาน้ำตัดเลย
เออนอนจากตื่นก่อนบ่ได้ตีค่อยอาบ
ยังก็สร้างคำมันสำคัญนั่นคันอันนั้นออกไปก่อนละบอกข่อยละมาน้ำ
อาบน้ำเสร็จแล้วค่ะ เราก็จะ แต่งหน้ากันนะคะ เฮ็ดจั่งใดเราจั่งสิแต่งหน้า ไปได้ ทาครีม โอเค หันมาหนีบัดนี้เออ สีนั้นไหม ว้า ตกใจ สิว แมวติดเฉา แมวติดเฉา
เติมอะไรเติมนาน
แมวติดเฉา ไม่ว่าจะหนาวแค่ไหน ก็ต้องมีครีมกันแดดนะคะ แดดเมืองไทยว่าจะหนาวแค่ไหนน้องก็ทำงานนะ น้องไม่ได้ปานีกับเรานะ ตอนนี้เวลา เก้าโมงห้าสิบห้า อาบน้ำเพิ่งเสร็จเก้าโมงห้าสิบห้า พรามเมอร์นะคะ กันแดดแล้วก็พรามเมอร์ ขอบคุณเสื้อนะคะ
ปกติแม่ลงใส่ M แต่ว่าเราเฮ็ด L มาให้
สงสัยว่ามันจะเล็กกว่าปกติหรือเปล่า มันก็บ่ได้ใหญ่นะ ของพี่หมอนอิงได้เบอร์
เอาชิตาไปตัดผมมา
L
หรือใส่หมวกนะ
ได้เบอร์ L นะคะ
ใส่หมวกแล้ว
ก็ ไม่หรอก
หมวกก็พัก
ทาพับมือกัน
โอ้
วิธีการทาครีม
ลูบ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 
เสร็จแล้วเสร็จแล้วปลาก็อุ่นแล้วต้มปลาก็อุ่นแล้ว มากินเลยเดี๋ยวมันจะเย็น
พกพาง่ายมาดู
ใส่น้ำปลาอีกหน่อย
อืมยาเคยดูไหน
ว้าย
แมงดาอยู่ในตู้เย็น ใส่นิดนึง
ยังกับแสบเพราะมันด่า
เออแมงดาตัวนั้นแสบ มันมันกลมกลมพอดี มันไม่จืดเลย โอเคเหรอเด้อ พร้อมทุกอย่าง ปลาก็อุ่นแล้ว
พับผีน้อยของเรา
กับข้าวพร้อมแต่คนกินยังไม่พร้อม
น่ะ
ดูตินั่นน่ะ
อาบแล้วคนบนมันหลาย
โอ้ ยบ่อาบน้
ผู้ใดบ่อาบน้ำ
เออท่วงแต่กันอยู่นี่ล่ะ
ผู้ใดบ่อาบน้ำใส่ ใส่มาเบิ่งใกล้ๆดูผู้ใดบ่อาบน้ำ
จากพยายามมาดูเนาะ
เอาพี่น้องเบิ่งเดี๋ยวเบิ่งหน้าข่อยกับหน้าอุ๋งอิ๋งผู้ใดคือคนบ่อาบน้ำ เออ มานี่ด้วย
เด้อเจ้ากิ๊ก นั่นสิกินเขาวแล่นไปหาหมาเดี๋ยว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 
นี่
เดี๋ยว
แม่ว่าไผบ่อาบน้ำเอา
หูแล้วไม่ได้เขาไปเบิ่งน้ำ อาบอยู่เด้อ
เว้ย
เอาน้ำลูกบ่
เมื่อไหร่ต้องค่อยหน่อย
เว้ย
หาค่อย น้ำลูกกายบ่
เบิ่งข่อย
สิไปใส่
บ่บอก
เอาก็พากันแต่งตัวคือแต่สิไปใส่
เอาคนอาบน้ำแล้วเขาก็แต่งตัวให้มันคือคนอาบน้ำตัวเนาะ อาบน้ำแล้วเขาก็ต้องแต่งตัวให้มันคือคนอาบน้ำตัวเนาะ
ไปใส่กระแต่งตัวซื่อ
นี่คือภาพที่พี่หมอนอิงเห็น
ใจเย็นพ่อใจเย็น
นี่คือภาพที่พี่หมอนอิงเห็น นี่คือภาพในกล่อง ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่ตลาดนัดพายุนะคะ
อ่ะแค่นี้แหละพี่น้อง ลมมันแห้งครับลมมันแห้ง
ค่ะ ไปแล้วจะสิได้หยังแต่ว่าแห่งแลนมาน้ำเพิ่นเสยเด้เดี๋ยวนี้
อ่ามาเป็นหมู่เพิ่นครับ
เพิ่นบอกว่าเป็นตลาดนัด
โอ้โหไปฮอดสิมีหยังให้ซื้อบ่นะพี่น้อง แต่ว่าอย่างน้อยๆก็มีละลูกชิ้นเพิ่นขายอยู่แล้วลูกชิ้น
พี่บอลกัน เขาต้องเลือกกินลูกศิษย์เนาะโทษเนาะ
อ่า ลูกชิ้นจักห้าบาทไม่นึงอ่ะ
โอเค ไปซื้อลูกศิษย์
เดี๋ยวเพิ่นสิว่า